รับรองว่าถูกใจทาสรักหอยแครง มากินหอยแครงกันค่ะ จัดหอยแครงมา2ถุงค่ะ หอยแครงเจ๊ภา ใครที่ยังไม่เคยลองร้านนี้นะคะ ไปลองค่ะ อร่อยมาก ถุงละ100ค่ะ อุ้ยวันนี้หอยแครงตัวใหญ่มาก จุกๆกินคนเดียว ว้าว ทีเด็ดของร้านนี้ก็คือมีน้ำจิ้มนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีถั่วมาให้ กินคู่กันบอกเลยว่าเลิศ ถั่วหอมๆ เทลงไป ผักที่มีในตู้เย็นนะคะ สลัดคอสค่ะ นี่ อ่อนๆเลยนะคะ เส้นหมี่นะคะ ลวกมาเรียบร้อย โค้กซีโร่ พร้อมแล้วมากินกันเลยค่ะ วันนี้หอยตัวใหญ่มากค่ะ ราดน้ำจิ้ม ดีมาก ทำเป็นเมี่ยงนะคะ ราดน้ำจิ้มลงไป ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไป กระเทียมโทน1หัว ราดน้ำจิ้มลงไป คำนี้สำหรับทุกคนค่ะ กระเทียมโทน1หัว ราดน้ำจิ้มลงไปฉ่ำๆ ทุกคนจะบอกว่ามันอร่อยมาก 200ก็ไม่เสียดาย อร่อยมาก ทานกับสลัดคอสเข้ากันมาก นี่ บอกเลยว่าเป็นหอยแครงที่ไม่ได้กลิ่นดินเลยนะคะ คือแบบกรุบมาก หวานมาก หอยแครงเจ๊พาเนี่ยเป็นร้านดังเลยนะคะ ตอนนี้เขาย้ายเข้าไปอยู่ในห้างแพลตฟอร์ม ที่ศูนย์อาหารนะทุกคน ใครได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ชอบกินหอยแครงนะคะ แนะนำเลยค่ะ ไปนั่งทานที่แบบศูนย์อาหารก็ได้ เลิศ ซื้อกลับบ้านก็เลิศค่ะ หอยแครงสดๆหวานๆ ไม่ผิดหวังนะทุกคน รับรองว่าถูกใจทาสรักหอยแครง คือเขาลวกได้พอดีมากเลยนะคะ และน้ำจิ้มอ่ะ ก็คืออร่อยมาก มีความสุขจริงๆ นี่ค่ะ กินกับกระเทียมโทนนี่แบบอร่อยนะคะ หวานๆกรอบๆ มมค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแกะหอยแครงเองนะคะ ร้านเขาก็มีบริการแกะให้นะทุกคน แบบเขาจะเปิดฝา ไม่เป็นไรเอาใหม่ แบบว่าเขาจะเปิดฝาไว้ให้อะค่ะ แล้วเราก็แบบว่าเปิดกินง่าย ไม่ต้องมาแงะเอง ลุย เอามาตำส้มตำก็น่าจะแบบเลิศอยู่นะคะ ทุกคนเป็นหอยแครงที่กรุบมากจริงๆนะคะ คือไม่ได้อวยนะทุกคน ฟังนะคะ ชอบกินหอยแครงเพราะอย่างนี้นะคะ ชอบกลิ่น ชอบรสชาติ แล้วก็ชอบความกรุบ ทุกคนตัวนี้คือแบบ ชอบแบบนี้เลยค่ะ ความสุขในค่ำคืนนี้ อร่อยมากอะทุกคน น้ำตาจะไหล เจอร้านหอยแครงที่แบบถูกปากแล้วมันแบบมันดีใจอะ สดแบบ สดมากอะกรุบมาก ผักจะหมดแล้วค่ะ คำสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคน หมดแล้วอ่ะ อร่อยมากค่ะ เศร้าที่น้องหมดแล้ว ใครอยากลองชิมนะคะ ร้านหอยแครงเจ๊ภาที่แพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ อยู่ชั้นศูนย์อาหารนะทุกคน อยู่ชั้นล่างนะคะ แนะนำให้ไปลองเลยค่ะ หรือใครที่เคยทานแล้ว คอมเมนต์บอกนัทข้างล่างหน่อยนะคะ ว่าชอบไหม ชอบเหมือนกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย